Waste to Worth นี่เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างแสนสิริและก็ Plus นะครับที่เราต้องการที่จะให้ลูกบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในแง่ของการที่จะรณรงค์เกี่ยวกับการเรื่องของการแยกขยะ นะครับซึ่งการทำกิจกรรมครั้งนี้เองเนี่ยแสนสิริเราเองก็ได้มีการทำการวิจัยแล้วก็ร่วมกับทาง partner เราหลายเจ้าเลยนะครับ
ครับสำหรับผลของการร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับเราก็เริ่มเห็นความชัดเจนในปัจจุบันแล้วนะครับว่าทางลูกบ้านของแสนสิริเองเนี่ยหันมาแยกขยะกันมากขึ้นนะครับโดยตระหนักถึงความสำคัญในการมาช่วยกันแยกขยะตั้งแต่ต้นทางในบ้านของตัวเองครับ
คือทาง SCG Packaging กับแสนสิริเนี่ยเรามีแนวคิดที่ตรงกันในการทำสิ่งดีๆกับสังคม ซึ่งก็มาเริ่มที่ P77 ที่ผ่านมาเนี่ยรีไซเคิลมาได้ประมาณ 100,000 กิโล ซึ่งถือว่าเยอะมาก
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องเกิดจากความร่วมมือจากลูกบ้านของเรานะครับเป็นองค์ประกอบต้องขอขอบคุณลูกบ้านของแสนสิริ และ Plus ทุกท่านนะครับรวมทั้งถึง partner ของแสนสิริเราด้วยเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้
ก็หวังว่าในอนาคตนะครับเราจะมีเพื่อนมาช่วยกันแยกขยะนะครับด้วยกันเยอะๆครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ